สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวกระบะ 4 ประตูออโต้นะครับนี่ คันที่อยู่ข้างหลังก๊อฟครับวันนี้มาในรุ่น XLS ครับ XLS เนี่ยมีจำหน่าย ทั้งแคปและ 4 ประตูนะครับแต่วันนี้รถที่เรามารีวิวเป็นตัว 4 ประตูนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเกียร์ออโต้ฟอร์ดก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์นะครับได้ด้วยตัวคนขับเองที่หัวเกียร์นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับตอนนี้ราคาจัดจำหน่าย 924,000 บาทนะครับก็โปรโมชั่นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าดูเป็นโปรโมชั่นแบบไหนเนาะนะครับสีที่จะจำหน่ายมี4สีนะครับมีขาวมีดำมีเทามีบรอนซ์เงินนะครับแล้ววันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวจะเป็นสีดำนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับ New Ford Ranger 4 ประตู XLS ครับ หล่อมากนะสไตล์ออฟโรดนะครับ Ford นี่ ไม่แต่งก็หล่อนะแต่งแบบไหนก็หล่อนะครับในวันนี้เดี๋ยวพาไปชมชุดแต่งนะครับที่ลูกค้าเลือกแต่ง คันนี้สไตล์ออฟโรดแน่นอนครับตอนติดสกู๊ปฝากระโปรงก็ทรงฟิตครับทรงที่มีขนาดใหญ่นะครับนี่ เต็มฝากระโปรงแบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเลือกสัญลักษณ์นะเป็นม้ามัสแตงนะครับแล้วก็ทำเป็น สีแดงนะครับเพิ่มความโดดเด่นเข้าไปเลยเนาะสัญลักษณ์ก็มีให้เลือกทั้งแรดวัวกระทิงม้านะครับไม่เอาโลโก้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรา นะ คันนี้นะครับเดิมเนี่ยตัวงานมันจะเป็นสี two-tone เนาะ เป็นสีเดียวกับตัวรถกับตัดดำด้านนะครับแต่คันนี้เพิ่มสีเข้าไปนะครับ นี่เพิ่มแถบแดงเข้าไปนะครับเพื่อให้ดูโดดเด่นนะครับเพราะว่าคันนี้แต่ง ดำแดงนะครับ คันนี้เลย อะคริลิกครับคำว่า Ranger นะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับอะคริลิกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ของแท้นะครับของแต่งก็มีให้เลือกหลายสีนี่คือความโดดเด่นของเขานะครับนะก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าบางท่านอาจจะบอกว่าก๊อปปี้อยากได้แบบนี้เลยอะคริลิกแดงได้ไหมก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเรา กระจังหน้าครับคันนี้ก็กระจังหน้า FORD นะครับสีพื้นกระจังเนี่ยเป็นสีเดิมเป็นดำด้านแบบนี้คันนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้าก็ทำเป็น ดำแดงนะครับใครจะทำเป็นดำขาวหรือทำเป็นสีแดงทั้งอันน้ำเงินทั้งอันอะไรยังไงก็แจ้งได้นะครับไฟ LED 3 จุดบนกระจังอันนี้ก็ทำเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้าสีดำเข้าไปนะครับให้ดูมีมิตินะครับดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับไฟหน้ารถรุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับเดิมๆเนี่ยไฟตัดหมอกก็จะเป็นฮาโลเจนนะแต่ด้วยความที่เราเปลี่ยนกันชนนะครับเป็นกันชนเหล็กนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นLED ไปเลยนะครับอย่างตัวเนี้ยเราก็จะต่อเรื่องของตัวไฟหรี่เอาไว้นะครับนะ เรื่องไฟเนี่ยเราสามารถต่อได้นะบางคนจะต่อไฟหรี่อย่างเดียวต่อไฟตัดหมอกทั้งหมดต่อไฟหรี่ที่ทำเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรา กันชนนะครับวันนี้ก็ใส่กันชนเหล็กนะครับของ Outlander ตอนนี้กำลังมานะครับเป็นกระแสมากๆกันชนตัวนี้ นะฮะ นี่เอาไปใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะครับเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเอาไปใส่ตัวท็อปได้ไหมก๊อฟที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยเขามีรูมาให้อยู่แล้วนะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะ กันชนเหล็กจะไปใส่วิลล่าก็ได้นะครับ ตัวใต้ท้องนะครับก็กันกระแทกก็เป็นสีแดงแบบนี้เนาะมีห่วงสีแดงใครจะทำเป็นสีอื่นก็สามารถแจ้งได้จะทำดำหมดนะครับเพื่อให้มันดูทึบดูดุก็ได้ทำแดงให้มันดูมีมิติก็ได้นะครับจะทำสีอื่นก็ได้นะครับ อันนี้บางคนถามว่ามีมาไว้เพื่ออะไรนะครับเพื่อใครต่อเรื่องของตัวขาสปอตไลท์เนี่ยครับเขามีตัวจุดยึดจุดอะไรมาให้หมดอยู่แล้วนะ มาดูด้านข้างครับคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อวันนี้แบบมีหมุดนะครับมีหมุด ตอนที่มีหมุดเนี่ย มันจะทำให้ตัว รถเนี่ยดูออฟโรดมากยิ่งขึ้น นะครับคิ้วล้อมีหลายแบบบางคนใส่คิ้วล้อมีหมุดแบบนี้บางคนใส่คิ้วล้อเรียบบางคนใส่คิ้วล้อที่เป็นฟันเฟืองใส่คิ้วล้อแรปเตอร์ใส่คิ้วล้อวิกเตอร์ได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับ ก็แต่ละงานแต่ละแบรนด์แต่ละสำนักก็อาจจะต่างกันเนาะบางแบรนด์เดินด้วยยางบางแบรนด์ยิงซิลิโคน นะครับก็อันนี้สามารถสอบถามได้นะครับ ระบบเบรกเป็นหน้าดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็น drum คันนี้ก็แม็ก 20 นิ้วเนาะเปลี่ยนเป็นแม็ก Oasis นะครับยางก็ ใส่ยาง AT นะดีเซนติก็275 55 R20 นะครับ นี่ ยกนะครับก็ ใช้โช้คเดิมยกก็ ปีกนกลูกหมากนะครับแล้วเราก็ลองก้อนเข้าไปนะ ทรงก็จะดูสูงดูใหญ่ขึ้นเนาะ เห็นไหม แก้มข้างมันคีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกก็เป็นดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวมือเปิดก็จะเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับคันนี้ก็ใส่เบ้ารองมือสีดำเข้าไปนะครับการรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถนะถ้าเราไม่ติดเนี่ยในร่องเนี่ยตอนเราใช้งานไปเรื่อยๆมันจะเป็นเส้นๆเป็นเหลืองๆนะครับแก้ยากเลยเนาะ อย่างน้อยๆติดไปจะติดแบบใสติดแบบด้านติดแบบเงาติดไปเถอะครับนะตอนงานพวกนี้มันเสียมันดึงออกปุ๊บแปะชิ้นใหม่ก็จบแล้ว คันนี้เพิ่มเติมราวหลังคาเป็นสีดำนะครับตัวนี้มันได้ ให้ดูหล่อขึ้นดูเท่ขึ้นดูสวยขึ้นเนาะแล้วแต่นิยามนะครับแต่มันไม่สามารถรับน้ำหนักหรือเราไปโหนได้นะครับตัวนี้มันคือของแต่งจะทำดำด้านแบบนี้ดำเงานะครับหรือสีเงินก็แจ้งได้ กันศาสตร์คันนี้ใส่กันศาสตร์แต่งนะครับ เลือกได้ครับจะเอาของแท้ของแต่งขึ้นอยู่กับเรานะครับ ของแต่งมันก็จะใหญ่เต็มชิ้นแบบนี้นะเห็นปะมันจะสุดขอบหลังสุดขอบบนนะครับอย่างมีตัวหนังสือถ้าเป็นของแท้มันจะเป็นทรงสลิมที่เล็กกว่านะครับฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้นะครับคันนี้ใส่กาบนะครับ กาบข้างวิกเตอร์เนาะก็เป็นสีดำด้านนะครับอ่ะใครต้องการให้รถดูมีมิติตัดมิติก็อาจจะเป็นสไตล์นี้ครับ ตัดดำด้านเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดต้องการให้รถดูใหญ่ นะครับดูอ้วนดูบึกบึนขึ้นก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถได้นะครับ บันไดครับบันไดเหล็กของ TWI ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับถ้าเปิดประตูก็จะมีไฟ ใส่ครอบฝาถังครับเป็นสีดำนะครับติดสติ๊กเกอร์ Raptor นะครับก็เราก็เลือกได้สติ๊กเกอร์จะเอาสีไหนเอาขนาดเท่าไหร่นะครับเอาฟอนต์เป็นแบบไหนฟอนต์เป็นแบบ Raptor เลยก็ได้เป็นแบบลายฉลุก็ได้กรงเล็บใหญ่เล็กเปลี่ยนสีกรงเล็บเปลี่ยนสีตัวหนังสือข้างหน้าตัวข้างหลังได้หมดเลยขึ้นอยู่กับเรานะครับ รถรุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับแล้วก็คันนี้ใส่ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander เป็นทรงปืนมี ไฟเบรกไฟถอยนะครับตัวนี้ ด้านหลังครับใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำนะครับแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็น LED แบบนี้นะครับ มา เดิมอ่ะ XLS มันจะเป็นโคมแดงๆนะเป็นหลอดไส้หมดเลยคันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ นะครับมาดูด้านหลังเดี๋ยวผมเพิ่มแสงหน่อยเพราะมันมืดนะครับ ด้านหลังนะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มีกล้องนะครับมีกล้องฝังที่โลโก้แต่คันนี้ที่เราไม่เห็นโลโก้และกล้องมาอะไรคันนี้นะครับใส่ ไอตัวครอบฝาท้าย FORD นะแต่คันนี้ใส่แบบครอบโลโก้นะครับใส่แบบครอบโลโก้เห็นไหมมันจะใหญ่นะก็บังทับโลโก้ไปเลยแต่ตำแหน่งกล้องยังอยู่นะกล้องใช้งานได้ปกติเห็นไหมครับ นี่ อ่ะท่านใดชอบแบบทับแบบเว้าได้เลยนะครับสีก็เลือกทำได้นะครับอย่างคันนี้ก็ทำเป็น3มิติ ดำแดงนะครับติดอะคริลิกเรนเจอร์สีดำเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่กันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะ ห่วงโอเมก้ามีไฟถอยมีคันนี้เพิ่มเติมบอลล่าเข้าไปนะครับสีสามารถเลือกทำได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเรา นะ เข้มๆนะบางคนอาจจะบอกว่าอยากได้สไตล์ดำแดง ดำม่วงนะครับ ดำเหลืองดำส้มได้หมดเลยหรือจะเอาขาวแดงขาวเหลืองขาวส้มสีอะไรก็ได้นะครับรถเราก็ออกแบบได้นะครับ XLS ภายในเป็นเบาะหนังพวงมาลัยไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับแล้วก็แอร์แบ็ก6ใบนะครับคุ้มๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ตอนนี้กำลังมาแรง ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ